โปรแกรมจิต เพิ่มพลังบวก ฟังทุกวัน ดึงดูดเรื่องดีๆ ชีวิตเปลี่ยน คุณอย่ากลัวที่จะเป็นคนกล้าสั่งจิตใต้สำนึกของคุณ คุณไม่มีทางรู้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณทำงานอย่างปาฏิหาริย์ จิตใต้สำนึกของคุณทำงานทุกนาทีทุกวินาที เรื่องดีๆที่คุณบอกกับตัวเองทุกวัน ประโยคที่เป็นพลังบวกที่คุณบอกกับตัวเอง จะเกิดขึ้นกับคุณราวกับปาฏิหาริย์ โดยที่คุณเองแทบจะไม่เชื่อเลยก็เป็นได้ คุณแค่เปิดทิ้งไว้ ฟังและทำในกิจกรรมแต่ละวันของคุณไป จิตใต้สำนึกของคุณจะซึมซับพลังงานบวกทุกวันทุกวัน และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ชีวิตของฉันมีแต่ความสุข ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนหัวเราะเก่ง ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นแต่ความสุข ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีพลังงานที่แสนวิเศษ ฉันมีสุขภาพใจและกายที่ยอดเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันยอดเยี่ยมเสมอ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที ฉันเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุด ฉันปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันมุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ที่ต้องการ ฉันรู้วิธีเพิ่มพลังใจให้ตัวเองในทุกๆวัน พลังจิตใต้สำนึกของฉันช่วยปรับแผนงานของฉันให้ก้าวหน้าเสมอ พลังจิตใต้สำนึกของฉันมีอานุภาพ ช่วยดึงดูดโชคดีและทรัพย์สินเงินทอง ฉันเป็นคนที่ร่ำรวย ฉันเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ได้เงินมาอย่างง่ายๆ ถ้าฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ ฉันตัดสินใจได้เด็ดขาดในทุกสถานการณ์ คำพูดของฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์เช่นใดก็ได้ ฉันให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งความดี ฉันเชื่อในพลังแห่งความกตัญญู ฉันเชื่อมั่นในกฎของการกระทำ เมื่อฉันทำสิ่งใด ฉันย่อมได้รับผลตอบแทนในด้านดีเสมอ ฉันรักและปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมุ่งมั่นทำความดี ฉันปล่อยวางได้ง่ายดาย จิตใจของฉันโปร่ง เบา สบายและเป็นสุข ฉันเลือกอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก ใบหน้าของฉันแจ่มใสและเป็นมิตร ฉันทักทายผู้คนด้วยความจริงใจ ฉันตั้งใจฟังผู้อื่นสม่ำเสมอ ฉันเป็นมิตรกับผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว ฉันมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ฉันมีรอยยิ้มที่อบอุ่นจริงใจ ฉันชื่นชอบการออกกำลังกาย ฉันดูแลใส่ใจสุขภาพเสมอ ฉันหายใจเข้ารู้สึกโล่งสบาย ฉันหายใจออกรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จิตใจของฉันสงบผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม หัวใจของฉันมีสุขภาพแข็งแรง สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆและสร้างสรรค์ ฉันนอนหลับอย่างมีความสุข ฉันตื่นนอนด้วยความสดชื่นแจ่มใส ร่างกายและจิตใจของฉันทำงานสัมพันธ์กันอย่างยอดเยี่ยม ฉันพร้อมเปิดรับโอกาสที่ดีเสมอ โอกาสดีๆวิ่งมาหาฉันทุกวัน เรื่องดีๆวิ่งเข้าหาฉันทุกวัน ความโชคดีทั้งหมดทั้งมวลเป็นของฉันเสมอ ฉันรักเงินทอง เงินทองก็รักฉัน เงินคือเพื่อนแท้ของฉัน ฉันโชคดีที่มีเงินมากมายเข้ากระเป๋าทุกวัน ฉันคือมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมักจะโชคดีเรื่องเงินเสมอๆ ฉันวางแผนการเงินของฉันอย่างยอดเยี่ยม ฉันกำลังสร้างทรัพย์สินเงินทองของฉันให้งอกเงย ฉันสนุกกับการดึงดูดและทำให้ตัวฉันเองมีเงิน ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนมหาศาลทุกวัน ทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอ ฉันกำลังสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการนำมาสู่ความร่ำรวยในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ฉันคืนกำไรกลับสู่สังคมเสมอ ฉันคิดประโยคใหม่ๆเพื่อเติมพลังให้กับตนเอง ฉันโปรแกรมจิตตัวเองเพื่อเพิ่มพลังบวกในทุกๆวัน พลังจิตใต้สำนึกของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเชื่อมพลังจิตใต้สำนึกของฉันได้ง่ายดาย ความคิดของฉันสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ จินตนาการของฉันกำลังสร้างสิ่งดีๆให้กลายเป็นจริง ฉันมีชีวิตดีขึ้น ฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตฉันเปลี่ยนไปในทางที่ดีในทุกๆทาง ฉันมีเป้าหมายในตัวเอง เป้าหมายของฉันสำเร็จแล้ว ฉันมองเห็นเป้าหมายบรรลุในด้านที่ดีแล้ว เป้าหมายทุกอย่างที่ฉันตั้งใจเอาไว้สำเร็จเสมอ ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก ฉันฝึกจิตของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนที่มีเงินทองมากมาย ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยแล้ว ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ฉันเป็นคนที่มีกัลยาณมิตร ฉันเป็นคนที่คนรอบข้างสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนำมาแต่เรื่องดีๆ ทรัพย์สินเงินทองของฉันเพิ่มพูนมหาศาลทุกวัน ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการนำมาซึ่งความร่ำรวย สมองของฉันจดจำแต่เรื่องดีๆ ชีวิตของฉันพบเจอแต่ผู้คนที่ดี ผู้คนที่ผ่านเข้ามาพร้อมหยิบยื่นเงินให้กับฉัน ทุกคนมีรอยยิ้มให้กับฉัน ฉันช่างเป็นคนโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ตัวฉันเองดึงดูดโชคลาภ ตัวฉันเองเป็นคนมีพลังงานที่ดี ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนมีจินตนาการที่แสนวิเศษ ฉันเป็นคนมีสุขภาพกายแข็งแรง ฉันเป็นคนมีสุขภาพจิตยอดเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันร่ำรวยแล้ว ชีวิตของฉันสำเร็จแล้ว ชีวิตของฉันมีความสุขแล้ว ครอบครัวของฉันรักฉัน ครอบครัวของฉันเมตตาฉัน ฉันทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุขแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันลงมือทำทุกสิ่งอย่างจนประสบความสำเร็จแล้ว ชีวิตของฉันดีขึ้น ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลง ฉันเชื่อมั่นในพลังความดี พลังในความดีทำให้ชีวิตฉันประสบความสำเร็จ ฉันคือผู้มั่งคั่ง ฉันคือผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทอง ฉันเป็นคนที่มีความสำเร็จและทำตามเป้าหมาย ชีวิตของฉันดีมาก ชีวิตของฉันมีความสุข ชีวิตของฉันร่ำรวย ขอบคุณ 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 ฉันมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ฉันมีรอยยิ้มที่อบอุ่นจริงใจ ฉันชื่นชอบการออกกำลังกาย ฉันดูแลใส่ใจสุขภาพเสมอ ฉันหายใจเข้ารู้สึกโล่งสบาย ฉันหายใจออกรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จิตใจของฉันสงบผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม หัวใจของฉันมีสุขภาพแข็งแรง สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆและสร้างสรรค์ ฉันนอนหลับอย่างมีความสุข ฉันตื่นนอนด้วยความสดชื่นแจ่มใส ร่างกายและจิตใจของฉันทำงานสัมพันธ์กันอย่างยอดเยี่ยม ฉันพร้อมเปิดรับโอกาสที่ดีเสมอ โอกาสดีๆวิ่งมาหาฉันทุกวัน เรื่องดีๆวิ่งเข้าหาฉันทุกวัน ความโชคดีทั้งหมดทั้งมวลเป็นของฉันเสมอ ฉันรักเงินทอง เงินทองก็รักฉัน เงินคือเพื่อนแท้ของฉัน ฉันโชคดีที่มีเงินมากมายเข้ากระเป๋าทุกวัน ฉันคือมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมักจะโชคดีเรื่องเงินเสมอๆ ฉันวางแผนการเงินของฉันอย่างยอดเยี่ยม ฉันกำลังสร้างทรัพย์สินเงินทองของฉันให้งอกเงย ฉันสนุกกับการดึงดูดและทำให้ตัวฉันเองมีเงิน ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนมหาศาลทุกวัน ทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอ ฉันกำลังสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการนำมาสู่ความร่ำรวยในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ฉันคืนกำไรกลับสู่สังคมเสมอ ฉันคิดประโยคใหม่ๆเพื่อเติมพลังให้กับตนเอง ฉันโปรแกรมจิตตัวเองเพื่อเพิ่มพลังบวกในทุกๆวัน พลังจิตใต้สำนึกของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเชื่อมพลังจิตใต้สำนึกของฉันได้ง่ายดาย ความคิดของฉันสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ จินตนาการของฉันกำลังสร้างสิ่งดีๆให้กลายเป็นจริง ฉันมีชีวิตดีขึ้น ฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตฉันเปลี่ยนไปในทางที่ดีในทุกๆทาง ฉันมีเป้าหมายในตัวเอง เป้าหมายของฉันสำเร็จแล้ว ฉันมองเห็นเป้าหมายบรรลุในด้านที่ดีแล้ว เป้าหมายทุกอย่างที่ฉันตั้งใจเอาไว้สำเร็จเสมอ ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก ฉันฝึกจิตของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนที่มีเงินทองมากมาย ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยแล้ว ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ฉันเป็นคนที่มีกัลยาณมิตร ฉันเป็นคนที่คนรอบข้างสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนำมาแต่เรื่องดีๆ ทรัพย์สินเงินทองของฉันเพิ่มพูนมหาศาลทุกวัน ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการนำมาซึ่งความร่ำรวย สมองของฉันจดจำแต่เรื่องดีๆ ชีวิตของฉันพบเจอแต่ผู้คนที่ดี ผู้คนที่ผ่านเข้ามาพร้อมหยิบยื่นเงินให้กับฉัน ทุกคนมีรอยยิ้มให้กับฉัน ฉันช่างเป็นคนโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ตัวฉันเองดึงดูดโชคลาภ ตัวฉันเองเป็นคนมีพลังงานที่ดี ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนมีจินตนาการที่แสนวิเศษ ฉันเป็นคนมีสุขภาพกายแข็งแรง ฉันเป็นคนมีสุขภาพจิตยอดเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันร่ำรวยแล้ว ชีวิตของฉันสำเร็จแล้ว ชีวิตของฉันมีความสุขแล้ว ครอบครัวของฉันรักฉัน ครอบครัวของฉันเมตตาฉัน ฉันทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุขแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันลงมือทำทุกสิ่งอย่างจนประสบความสำเร็จแล้ว ชีวิตของฉันดีขึ้น ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลง ฉันเชื่อมั่นในพลังความดี พลังในความดีทำให้ชีวิตฉันประสบความสำเร็จ ฉันคือผู้มั่งคั่ง ฉันคือผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทอง ฉันเป็นคนที่มีความสำเร็จและทำตามเป้าหมาย ชีวิตของฉันดีมาก ชีวิตของฉันมีความสุข ชีวิตของฉันร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ